สวัสดีครับผมพบกับเกมส์ Sorare กันอีกแล้วนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับมีคำถามจากเพื่อนๆนะครับ เข้ามาเกี่ยวกับ การประมูลนะครับหรือการซื้อการ์ดนักเตะนะครับซึ่ง มีความสงสัยนะครับว่า ไอ้เจ้ากากบาทที่อยู่ตรงการ์ดเนี่ยนะครับมันมีผลอย่างไรนะครับผม อ่าวันนี้นะครับก็เลยจะมาทำคลิปนะครับให้ดูว่า ไอ้กากบาทที่มันอยู่ใต้การ์ดเนี่ยนะครับมันคืออะไรแล้วมันมีผลอย่างไรนะครับผม นะเท่าที่เห็นในเกมนะครับเราเห็นกากบาทนะครับอยู่สองสีนะครับนั่นก็คือกากบาทสีน้ำเงินนะครับผมอย่างที่เปิดอยู่หน้าจอในตอนนี้นะครับ เนี่ยครับกากบาทสีน้ำเงินนะครับเมื่อเอาเมาส์ไปจิ้มเนี่ยนะครับที่กากบาทเนี่ยนะครับสีน้ำเงินเนี่ยคือหมายถึงว่า เกมเนี่ยนะครับจะถูกคิดคะแนนนะครับในทัวร์นาเมนต์บางทัวร์นาเมนต์เท่านั้นนะครับ นะฮะถ้าอันเนี้ยผมแปลเป็นไทยให้เห็นเลยนะครับ นะครับก็อ่านว่านะครับผู้เล่นคนนี้เนี่ยนะครับ ออยู่ในสโมสรที่ครอบคลุมเฉพาะในทัวร์นาเมนต์ที่กำหนดนะครับไม่ได้รับคะแนน สำหรับลีกในประเทศของเขานะครับเมื่อเรากดเข้าไปดูครับ นะครับเนี่ยครับ สิทธิ์ที่เขาจะได้คิดคะแนนนะครับก็คือเมื่อทีมนี้เนี่ยนะครับ ไปลงแข่งขันยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับคอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอะไรอย่างนี้นะครับถึงจะถูกคิดคะแนนสำหรับการ์ดใบนี้นะครับแต่ลีกในประเทศเนี่ยนะครับอาจจะยังไม่ได้ อ่าไม่ใช่อาจจะนะครับคือยังไม่ได้คะแนนนะครับยังไม่ถูกคิดคะแนน นั่นเป็นเพราะว่า สโมสรนะครับอาจจะยังไม่ได้เป็นพันธมิตรหรือเป็น partner นะครับกับเกมส์ Sorare นั่นเองนะครับ อีกอันนึงนะครับก็คือกากบาทสีแดงนะครับผม กากบาทสีแดงนี่ที่เราเห็นอยู่ใต้การ์ดนักเตะนะครับเช่นนี้นะครับ เขาบอกว่าเลยนะครับว่า ผู้เล่นนี้นะครับ อยู่ในทีมที่ยังไม่ครอบคลุมนะครับโดยเกมส์ Sorare นะครับ แล้วก็คือถ้า คะแนนของเขาเนี่ยนะครับจะไม่ถูก นับคะแนนจะไม่ถูกนำมาคิดนะครับเมื่อคลิกเข้าไปดูเนี่ยนะครับเขาขึ้นชัดเจนเลยครับ ว่าการ์ดใบนี้ยังไม่สามารถเล่นได้ในเกมส์ Sorare นะครับแต่ว่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับผม ด้วยเหตุผลก็คือนักเตะคนนี้เนี่ยนะครับย้ายนะครับจาก อุระวะเรดไดมอนด์นะครับ นะครับนี่ครับคลิกเข้าไปดูนะครับย้ายจากอุระวะเรดไดมอนด์นะครับไปที่สโมสร มอนเตดิโอยามากาตะนะครับทำให้ การ์ด ใบนี้เนี่ยนะครับ ไม่สามารถเล่นได้ตอนนี้นะครับเพราะว่ามอนเตดิโอยามากาตะเนี่ยอาจจะเพิ่งจะเข้ามา เซ็นเป็น partner นะครับเพิ่งจะเข้ามาเป็น partner นะครับกับเกมนะครับก็เลย ทำให้นักเตะคนนี้ยังลงเล่นไม่ได้นะนะฮะนี่ครับ นะครับ แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาที่เราจะประมูลหรือซื้อการ์ดนักเตะนะครับ ให้เราสังเกตตัวการ์ดตัวกากบาทตรงนี้ใต้การ์ดให้ดีนะครับ เพราะว่ามันมีสองกรณีนะครับ สีแดงเนี่ยคือมีสองเหตุผลนั่นก็คือนักเตะไม่ย้ายเข้าก็ย้ายออกนะครับ มาจากทีมที่ยังไม่ได้อยู่ในเกม Sorare นะครับทำให้ เราอาจจะเสียโอกาสนะครับในการ เอาการ์ดนะครับไปลงแข่งนะครับ หรืออาจจะเสียเงินนะครับผม อาจจะเสียทุนไปเลยนะครับก็ได้นะครับ เพราะว่าในบางครั้งเนี่ยนะครับอย่างเช่น บางสโมสรนะครับ เราก็ไม่ทราบนะครับว่าเมื่อไหร่นะครับที่เขาจะเข้ามาเซ็นสัญญาร่วมกันกับเกม Sorare ครับอ่ะนะครับผมก็สำหรับกรณีของกากบาทใต้การ์ดนะครับ ก็เพื่อนๆนะครับที่จะประมูลการ์ดหรือว่าซื้อการ์ดนะครับ ก็ให้ดูดีๆนะครับผมเนี่ยครับก่อนที่จะซื้อหรือประมูลนะครับว่า เงื่อนไขของเขาคืออะไรนะครับผมก็อย่างที่ อธิบายไปต้นคลิปนะครับว่า เงื่อนไขของ การ์ดใบนั้นเนี่ยนะครับอาจจะไม่ครอบคลุมในการคิดคะแนน เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราซื้อหรือประมูลไปเนี่ยนะครับ อาจจะทำให้เรานะครับเสียโอกาสได้นะครับผม อ่าก็สำหรับคลิปนี้นะครับ มาตอบคำถามเพื่อนๆที่ สงสัยแล้วก็ถามกันเข้ามาทางไลน์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ